สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ที่รักในการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม พบกันอีกคลิปครับผมวันนี้ กับคลิปต่อนกเขาใหญ่ครับ วันนี้ก็วันพุธครับผม ก็ได้พาเจ้ารถถังออก มาตามตัวหมายครับ ได้ยินไว้ครับ นี่ครับ ป่าภูเขาครับผม ตัวหมายอยู่ตรงนี้ครับ ได้ยินไว้ครับผม เนี่ยครับ มาตกปลาครับ เลยได้ยินครับ เลยเอาเจ้ารถถังมาลองดูครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ เจ้ารถถังจะขันให้หรือเปล่าครับ <laughs> เจอป่าภูเขาอย่างนี้ครับ เป็นป่าทึบๆด้วยครับผม ไม่รู้จะกล้าขันให้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวลองดูครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาขึ้นนกก่อนครับผม ขึ้นเจ้ารถถังไว้ด้านในนู่นครับ กำลังเรียกอยู่ครับ เห็นนกป่าบินผ่านเมื่อกี้ครับ ตัวหมายอยู่ตรงนี้ครับเมื่อกี้ก่อนที่จะใส่ เราลุ้นครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าครับ ครับผม ไม้แรกครับ นกป่าไม่มาเลยครับ ไม่รู้ไปทางไหนครับผม เจ้ารถถังขันอยู่พักใหญ่แล้วครับ เงียบเลยครับ หนีไปไหนไม่รู้ โอ้ สภาพไม้ครับ ป่าภูเขาครับผม นี่ครับ ขึ้นเจ้ารถถังไว้นี่ครับ ส่วนนกป่าครับ ตอนที่เดินมาที่มันขันอยู่ต้นนี้ครับผม แล้วมันตื่นผมบินหนีไปก็ไม่มาเลยครับ เดี๋ยวลองย้ายดูครับ ไม้แรกครับไม่มีอะไรครับ ย้ายเจ้ารถถังลงมาด้านล่างแล้วครับ นี่ครับ ใส่ต้นสเกนะครับ มีทุ่งนาอยู่หน่อยหนึ่งครับตรงนี้ ไม้แรกอยู่ด้านบนนู่นครับ ฝั่งทางนู้นครับ นกป่าก็เงียบแล้วครับตอนนี้ ไม่ขันเลยครับ นกป่าขันอยู่แต่ด้านในภูครับ ไม่ยอมออกมาเลยสักตัวครับ โอ้ เจ้ารถถังก็เรียกอยู่นี่ครับ นกเยอะครับ นกป่า ไม่ยอมออกมาสู้เลยครับ เอ้า เสียงเจ้ารถถังคูครับ น่าจะมีนกป่าแอบเข้าครับ น่าจะมาจากข้างในนู่นครับผม มองไม่เห็น โอ้ นกป่าเสียงเล็กครับ คูแล้ว นกป่าคูยกเดียวก็เงียบเลยครับ นกป่า ไม่มีเสียงอีกเลยครับ เจ้ารถถังเรียกตัวเดียวครับ โอ้ นกป่าเข้ามาเฝ้าเป็นชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ โอ้ ไม่สู้ครับ ตัวแรกที่บินเข้ามาเสียงเล็ก เข้ามาก็เงียบเลยครับ นกป่าคูยกเดียวก็เงียบยาวเลยครับ เมื่อกี้ก็มีหลิวแกมครับผม บินเข้ามา เข้ามาปุ๊บดีดออกไปเลยครับ โอ้โห แต่ละตัว สุดยอดเลยครับ รู้ๆทั้งนั้นเลยครับ นกป่า โอ้ ส่วนตัวแรกที่เข้ามาก็บินออกนะครับ ก่อนที่ผมจะเดินเข้ามาครับ โอ้ เอานกลงก่อนครับผม สรุปแล้วครับ นกป่า ทั้งรู้ทั้งเหนียวเลยครับผม โอ้ ยอมเลยครับ ส่วนตัวหมายผมครับ หลังจากขึ้นนกต่อครับ หมายแรกครับ ก็เงียบไปเลยครับผม <laughs> จนตอนนี้ครับ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงอะไรผมตัวหมาย โอ้ หมายสองก็นกเข้าไม่สู้อีกครับ ครับผม สำหรับคลิปต่อป่าภูเขาครับผม คลิปนี้ก็แห้วอีกแล้วครับผม <laughs> เอา ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วครับ แดดร้อนครับผม นกป่าก็เงียบหมดแล้วครับ ก็กลับดีกว่าครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ